มาร์ตินเนี่ย เร็ว มาเร็วเร็ว มา อ่ะ อ่ะลูกอ่ะ มา เอานี่มาเร็ว เร็ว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  มาเร็ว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 อ่ะ อ่ะ อ่ะเร็วเร็วเร็วมา มาเร็วเร็ว อย่า มาเอามาอ่ะเร็วเร็วมามีเอาให้แล้วเร็วเร็ว อย่า อย่า โอ้ยเอาลุกขึ้นมาลุกมาเอออ่ะเร็ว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  อย่า เร็ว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  มาอึบอึบเออเออ เก่งจังเลยลูกเออ เออมาเร็ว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 มาหามามีเร็วเร็วเร็ว โอ้มาร์ตินเร็ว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  เร็ว หยุดพักซะละอืม